สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน วันนี้จะมา ซ่อมปืน นี่ ปืนที่ทำตกต้นไม้วันนั้น ยังเป็นรอยขี้โคลนอยู่เลย นะพี่น้อง แตกนี่พี่น้อง เห็นไหม ไปดูเลย ผมเจาะ รูนี้ เจาะแล้วก็จะเอาน็อตยึด ซื้อน็อตมาแล้วเมื่อเช้า น็อตตัวนี้ ยึดบีบเข้าหากัน นี่ครับอาวุธคู่กาย มันพังเราก็ต้องซ่อมต้องดูแลกันไป <laughs> ตกต้นไม้ กะว่าเอาเนี่ยสอดใส่ต้นไม้แล้วปล่อยให้มันไหลลงมาแต่มันไม่เป็นตามแผนไง <laughs> มันร่วงลงเลยโอ้ แตกเฉย รางไม้สักนะครับแตก แต่น่าจะได้อยู่เจาะแล้วก็ยึดน็อตบีบเข้าหากันเอาเนาะ โอเค โอ้ กว่าจะเจาะได้พุนหมดเลยไม้ สว่านไม่ได้เรื่องเลย นี่ก็เอาน็อตตัวนี้นะครับใส่เข้าไป ใส่จากข้างนี้มา ใส่ได้ปะ เดี๋ยว ฝืดๆพอดีเลยพี่น้อง นี่นะครับนี่ก็ใส่น็อตเข้าไปแล้วแล้วก็ ใส่ตัวเมียฝั่งทางนี้ครับเนี่ย บีบเข้าหากัน นี่แหละ แก้ไขกันไป อยู่กับบ้านหาน็อตหาไอ้ กุญแจไม่ได้ มีอุปกรณ์แค่นี้พี่น้อง <laughs> ก็เอานี่แหละ คีบมันเลย
ตัวคีบพ่อก็มีเด็ก
ล็อกไว้แล้วเราก็หมุน แน่ ได้การอยู่พี่น้อง ไม้หนีบเข้าหากันแล้ว โอเค เรียบร้อย ไม้เราก็ติดกันแล้วครับ เกี่ยวอยู่พี่น้อง กลัวแต่สายมันจะมาพันนี่แหละ เด้งออกไปไม่น่าพันหรอกเนาะ ยึดนี่อีกสักตัวหนึ่งน่าจะดีนะ ซื้อน็อตมาแค่2ตัวไง โอเคแค่นี้อยู่แล้วพี่น้อง โอเคพี่น้องเรียบร้อย ซ่อมเรียบร้อยก็ยึดน็อต บีบไม้เข้าหากัน ไม่ให้ไม้มันแตก แต่ว่ามันแตกมาทางปลายนี้หน่อยนึงผมยึดนี่แค่นี้2ตัวไงซื้อน็อตมาแค่2อัน เดี๋ยวซื้อมาเพิ่มอีกอัน มาใส่ตรงนี้อีกสักตัวนึง กันมันแตกมาทางนี้ แค่นี้นะครับ ทีนี้ก็ยิงได้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะมัดยางใหม่ก่อน นี้ตัด18ยาง14มิลตัด18เส้นนะ2เส้น ผมก็ว่ามันโอเคอยู่ แต่ถ้ายิงไกลๆเกินระยะ30เมตรเนี่ย ตัวใหญ่ๆเหมือนที่ยิงบิ๊กหวายอ่ะยิงปลาบึกอ่ะ นั่นอ่ะไม่เข้าทะลุมันไปโดนกระดูกมันด้วยแหละ ยิงยี่สกใหญ่ก็ไม่เข้า8กิโลได้ที่เก็บ <laughs> มันต้องใส่ยางสัก4เส้นนู่นนะ ของใหญ่แบบนั้นเดี๋ยวผมจะเตรียมชุด ไว้จัดหนัก ใส่มัดยางไว้หลายๆถ้าไปเจอของใหญ่เจอหรือว่าเจอไกลๆอย่างเงี้ย เพิ่มยางเข้าไปเลย ถ้ายิงปลาช่อนปลาอะไรเนี่ยสองเส้นแบบเนี้ย18เส้น2เส้นอย่างเงี้ยแค่นี้ก็โอเคละปืนบกนะครับใครสนใจก็ทักมาในเฟซนะครับหรือว่าแอดไลน์ผมมาก็ได้ครับ Facebook ก็เป็น ชื่อเอกไดวิ่งนะครับแล้วก็ไลน์ก็ ID Line ก็ EAK1627 นะครับ หรือไม่ก็โทรมาเลย 0884597467 นะฉมวกยิงปลาบนบกนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมา โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาซ่อมอาวุธคู่กายของเรา ดูแลรักษากันไปพี่น้อง ถ้าเราไม่ได้ออกทริปไม่ได้ไปยิงปลาอะไรก็เก็บรักษายางนะครับ ยางก็ถ้าไม่ได้ยิงนานๆนะเอาใส่ถุงใส่ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ มันจะเก็บยางได้ดีครับ ยืดอายุการใช้งานของยาง มันจะไม่ทำให้ยางมันผุ สังเกตดูเวลาเรามัดยางเห็นไหมมันจะมีปมมัดยางตรงนี้ ถ้าเราทิ้งไว้กับแดดเอาให้ธรรมดาเงี้ย ยางตรงนี้มันจะแตกเนี่ยเริ่มแตกลายงาใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆเอาใส่ตู้เย็นไว้เลย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ถอดออกแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ จะไปยิงค่อยเอามาใส่ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ หลังจากที่นี่ไง ซ่อมปืนเสร็จเมื่อวาน วันนี้ก็มาเลาะดูแล้วครับ ยิงปลาช่อนใส่เหมือนเดิมสายยาง2เส้นตัด18เซนนะครับ โอเค เดี๋ยวคอยดูวันนี้จะเจอปลาหรือเปล่า ลองหาเลาะดูก่อนพี่น้อง ไป หมายนี้น่าซุ่มมากพี่น้อง ข้างใต้กอไผ่นี่ แล้วก็มีต้นไม้นี่ขึ้น มีทุ่ม ลองดูครับ จะมีปลาขึ้นให้ยิงหรือเปล่า มันไม่มีที่นั่งนะ ผมก็ขึ้นมายืนอยู่บนต้นไม้นี่เฉย ลองสำรวจดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ถ้ามีปลาขึ้นให้ยิงก็จะมัน ติดตามรับชมครับ ไปมาไกลๆเลย มึง ดอบจอบยิงปลาอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย